สวัสดีครับ พนักงานขายเสื้อผ้าที่ถามลูกค้าฝรั่งว่า May I help you ให้ผมช่วยคุณไหมครับ อาจได้คำตอบจากฝรั่งว่า just browsing อีกครั้งหนึ่งครับ just browsing just browsing หมายความว่าอะไรครับคำว่า browse b r o W S E ซึ่งออกเสียงว่า browse หมายถึงดูแบบเผินๆ อาจจะไม่ตั้งใจที่จะซื้ออะไรเลยครับ ดังนั้น just browsing จึงหมายความว่าผมแค่ดูๆเท่านั้น เป็นการบ่งบอกว่าลูกค้านั้นอาจไม่ต้องการรับความช่วยเหลือจากคุณเลยนะครับ ถ้าลูกค้าพูดอย่างนี้ พนักงานขายคงไม่จำเป็นต้องเดินตามเขาไปด้วย รอให้เขาถามคุณดีกว่าครับ มีอีกคำหนึ่งที่ฝรั่งอาจจะใช้คือคำว่า shopping ซึ่งหมายถึงการซื้อของ window shopping มีความหมายว่าการเดินห้างโดยมองผ่านหน้าต่างหรือตู้โชว์ของแต่ละร้าน ไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้ออะไร แต่ดูเฉยๆเท่านั้นนะครับ นี่คือความหมายของ window shopping ดังนั้น just browsing กับ just window shopping มีความหมายใกล้เคียงกันมากเลยครับ คือดูเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้ออะไรเลย